สวัสดีครับแฟนคลับชายเล็กฟาร์มนะครับ วันนี้เราก็ อากาศดีครับ ก็มีโอกาสได้มาปลูกยางนานะครับ ไว้ใน ป่านะครับ ป่า ริมสวนนะครับ เป็นยางนานะครับ นะครับ ก็ กำลังแตกยอดนะครับ นะครับ ปลูกได้ประมาณ 1 สัปดาห์นะครับสำหรับแฟนคลับชายเล็กฟาร์มนะครับ เป็นการปลูกต้นไม้เพื่อธรรมชาติคืนธรรมชาติให้กับ พื้นป่านะครับ นะครับ พวกนี้ โตเร็วนะครับยางนานะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับนะครับ พืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับ โตเร็วนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติมันโตแล้วนะครับ บริเวณที่มีรากยางนานะครับ มันก็จะเกิดเห็ดนะครับ เพราะฉะนั้นเกษตรกรนะครับ อย่าไปทำลายนะครับ ต้นไม้ที่เป็นธรรมชาตินะครับ เราควรรักษาไว้นะครับ นี่นะครับ เราปลูกเพิ่มเติมนะครับ บริเวณ หัวไร่ปลายนานะครับ ปลูกไว้เลยนะครับ 10-20 ปีนะครับ ไว้ให้ลูกหลานนะครับ คืนธรรมชาติให้กับผืนโลกของเรานะครับ จะได้ไม่มีโควิดอะไรนะครับ เพื่อทำลายธรรมชาติของเรานะครับ เพราะเราทำลายธรรมชาติมาเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ดูแลเขาคืนนะครับ ต้นไม้พวกนี้โตเร็วนะครับ 5-6 ปีนี้ท่วมหัวแล้วนะครับ ผมเคยปลูกไว้หลายรอบแล้วนะครับยางนา เคยปลูกไว้ตามโรงเรียนนะครับ นะครับ 6 ปีนี่ไม่ตายนะครับ เราดูแลปีแรกให้ดีนะครับ ให้พยายามอย่าให้น้ำบ้างนะครับ จริงๆแล้วเขาก็ต้องการน้ำนะครับ แต่เราไม่ค่อยมีเวลาให้กับเขา อย่าให้ถึงกับเขาตายนะครับ ถ้าพ้นไป1 ปีนะครับ หลังจากนั้นพวกนี้มันมีรากแก้วนะครับ เขาก็จะดูแลตัวเองได้นะครับ นะครับ เป็นยางนานะครับที่เราปลูกไว้นะครับ ผสมผสานไว้ในสวนของเรานะครับ เอาไว้ให้ลูกหลานเพื่ออนาคตนะครับ เป็นโบนัสสำหรับชีวิตเกษียณราชการได้นะครับ เดี๋ยว ปลูกพวกนี้มันดีกว่าต้นไม้ ผลของเรานะครับ ปลูกพวกนี้ไม่ต้องดูแลมากนะครับ ก็ให้มันพ้นปีหนึ่งไปให้ได้นะครับ ปี2เขาก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับแฟนคลับชายเล็กฟาร์ม สนใจเข้าไปดู YouTube ได้นะครับ ว่ากิจกรรมของเราช่วงโควิดเราทำอะไรไปบ้างนะครับ มีเยอะมากนะครับ กิจกรรมช่วงโควิดที่เรา มีเวลาว่างนะครับ เขาสั่งปิดนะครับ ราชการไม่ต้องไปทำงานนะครับ ก็เลยมีเวลานะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับแฟนคลับชายเล็กฟาร์มนะครับ